สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดก้อยอรัชพร นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลงไม่มีนุ่นสุทธิภา แสดง MV เรียกได้ว่าหลังเลิกรากับแฟนสาวอย่างก้อยอรัชพร ทางด้านนิกกี้ณฉัตรนั้นก็ได้ปล่อยเพลงอรัชพร ในวันเกิดด้วยความหมายสุดลึกซึ้ง ถึงอดีตคนรักเก่า แต่ทว่าใน MV กลับมีนุ่นสุทธิภา แสดงด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ ก้อยจะดีใจใช่ไหม ชื่อเพลงชื่อก้อย แต่คนใน MV เพลงง้อแฟน แต่เอาคนที่มีส่วนในความแตกแยกนี้มาร่วมใน MV ตลกอะ ชื่อเพลงอรัชพร แต่ MV รวมทุกงาน มันจะเป็นคอนเทนต์โปรโมทเพลงหรือเปล่านะ และล่าสุดก้อยอรัชพรนั้นได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลงใหม่มีนุ่นสุทธิภา แสดง MV โดยเธอนั้นก็ได้ลอยตัวเหนือดราม่าพร้อมกับโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมโปรโมทเพลงใหม่ให้นิกกี้ณฉัตรอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ